เชอรี่จัง
สวัสดีครับผม สวัสดีเช้านี้ครับผม มาอีกแล้วงานปลูก <laughs> ต้นกล้วยยังเหลืออยู่หลุมหนึ่งครับ ต้นหนึ่งก็เลยเอามาใส่ให้เต็มนะครับผม อันนี้ก็มาด้วยต้นแค นี่ต้นมะม่วง โอ้ โดนฝนไปก็ชื่นใจแล้วฮะ สดใสขึ้นแล้ว ปลูกต้นแคไว้ผัก ปลูกผัก เมื่อวานปลูกอ้อยได้สองหลุม ทยอยมาเรื่อยๆ เขาอ้อยปลูกรอบๆ รอบๆ นี่แหละ พอได้เรื่อย พอได้ตัดให้กินไปเรื่อย ดอกแค ต้นแค กี่ต้น สาม สามต้นนี่ ติดกันขนาดนั้นเลยนะ
มันไม่ได้ใหญ่ได้
เหรอ
แคน้อย
แคน้อย เอา ถ้าสวยท่านมาเอาของมานี่ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด โอเคครับ เช้านี้เดี๋ยวจะพาน้ำตาลไปหาหมออีกครับ สายๆ ตอนนี้มาปลูกของก่อนนะครับ สายพาน้ำตาลไปหาหมอนะครับ ให้อาหารรอบเช้าไว้ครับผม ยาคุณแม่ประภายังเหลือนะครับ เติมให้วันนี้ยังเหลือ ยังเหลือ ไม่ให้เยอะ ให้ได้กินหลายๆ วันหน่อยนะครับ จะพาน้ำตาลไปหาหมอนะครับผม พอดีวันนี้ก็ได้นี่ต้นกล้วยมา ได้ต้นกล้วยมาวันนี้นะครับ ต้นกล้วยอ้อย พาน้ำตาลไปหาหมอ ให้เชอรี่อยู่บ้าน ไว้เที่ยง ไว้เที่ยง พักเที่ยง <laughs> นี่ครับ ต้นกล้วยได้มาไว้ ต้นไว้ ต้นกล้วย อ้อยครับผม อ้อย โอ้โห ฝนตก ดินเหนียว รถเข้าออก ลื่นแถลบไปทั่วเลย เอ้า เละตุ้มเป๊ะ อยู่บ้านนะลี่ เดี๋ยวส่งน้ำตาลไปหาหมอก่อน เดี๋ยวเที่ยงมาให้อาหารอีกที เด้อ อยู่บ้าน อยู่บ้าน ไปกันครับ แล้วมาแล้ว ถึงแล้ว สองสหาย สองแสบ สองแสบ ปลาเค็มคุมหลัง เอาดีๆ เด้อ ปลาเค็ม อุ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ลงมาลงมา ไอ้ตาลไอ้ตาลไม่อยากลงไอ้ตาล ตาล คิมดันไอ้ตาลมาคิมดันไอ้ตาลมา ดันไอ้ตาลมาคิมโอ้ย อุ้มอุ้มอุ้ม หนักเลย
ไม่หนีแล้ว
อุ้มอุ้มอุ้ม
โอ้ย
อุ้มอุ้มอุ้ม ไอ้ปุ๊กสั่นไอ้ปุ๊กสั่น ไปลงไป ขึ้นชั่งน้ำหนักน้ำตาลเท่าไหร่
12.2
12.2ลงปุ๊กลุกขึ้น
ตาลมาลงมา ตาลง
2.2
ตาลง เอาลุกขึ้น ลุกขึ้น
เร็วเร็วมันไม่ใช่
เบาเบาเบา ปุ๊กปุ๊กขึ้น นิ่งนิ่งนิ่ง เฮ้ย นิ่ง
โอ้ยหมาหน่อยมันกินเขาแล้ว
ปุ๊กลุก
13
มันไม่นิ่ง
3จุดอะไรวะ
2 เดือน
ปล่อยคิม
มันจะเป็นสิบสามมันกินเขา
แต่
3
เป็นเด็ก
เท่าไหร่วะ
มันไม่นิ่งไง
น้ำตกกับ
3.8
13
3.8
เมื่อกี้มันนิ่ง
นอนนอน นอนพัก นอนเหยียดยาวเลยน้ำตาลนะ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพาคิมพี่เลี้ยง <laughs> พี่เลี้ยง ปลุกลุกปลุกลุกตื่นแล้วลุกแล้วปลุกลุก
ปุ๊กนั่งลงค่ะ ปุ๊กนั่ง ปุ๊กนั่ง
ปุ๊กนั่งปุ๊กยืน
ปุ๊กนั่ง นั่งลงปุ๊กนั่งลง
เร็วเร็ว
ปุ๊กหลบไปอยู่มุมนู่นเลย
อยู่มุมนู่นเลย
ตัวเข็มแล้วปุก ปุกตัวเข็มแล้วปุกตัวเข็มแล้ว น้ำตาล
จ้าใช่ค่ะ เขาเข้าห้องน้ำได้บ่ค่ะ
ได้ค่ะตรงไป
ยายมื้อนี้วันที่ 10ยายลูกสาวโทรให้ยายมาเบิ่งแมวจ้ะมาเอาแมวกลับบ้าน
อ๋อแม่นค่ะหนู
เบอร์สู้เลย เล่นน้ำเล่นน้ำนะครับผม จะเอาออกไปกินใบไผ่สักแป๊บ เย็นก็จะไปรับน้ำตาลอีกฮะ ผ่าตัด เย็นก็จะไปรับน้ำตาล พาไปกินไผ่ก่อนแป๊บโอ้ ฝนตกเฉอะแฉะหมดเลยครับดินเหนียว ตัวเล่นดิน เปื้อนหมดเลยบนดูโอ้ย บน อากาศคลึ้มคลึ้มนะครับดีวันนี้อากาศคลึ้ม ไม่ร้อน อีกอีกอีกโอ้ย หาโคลนคือหาดีแท้โคลน โอ้เต็มตัวเลย ไปแล้วออกจากบ้าน ไปแล้วตานกี่โมงนี่ วะ ลมโหโทรมาอีกเลย ไปถูต้นไม้กินไผ่ มาเร็วมาแล้ว เครื่องสูบ อาหาร บด <laughs> บดใบไผ่นะครับผม เคลียร์เคลียร์ก่อนที่เขาจะไถ ไผ่ใบใหญ่ ใบใหญ่ใบใหญ่โอ้ ใบใหญ่ใบใหญ่ ไผ่ มาเร็ว มา บน บน กินไวๆกินไวๆอากาศดีคลึ้ม เหมาะสำหรับการออกเดินเล่น โอ้ยกินจะหันหน้าไปไหนเนาะ เด็ดทีละใบ ไวไว ค้างฟังเลย เออ เออ ขยับมาฝั่งนี้ เนื้อๆ เลย ล้วนเลย ใบสวยๆ กิน ใบสวยๆ ใบใหญ่ๆ เขียวๆ รีบกินรีบอิ่ม อากาศดีครึ้มๆ ไม่ร้อน หมดเลยเหรอ ไป อันนั้นใช่กินนี่สีม่วงไหมนี่ ฮะ เป็นกอๆ อย่างนี้ มา กินไหม มา เอา เดี๋ยวไปเอาใบไผ่ทางนู้นอีก ใบไผ่ทางนู้นยังไม่หมด เอา ใช่ไหม นี่สีม่วงบ่นี่ มาไผ่ใบเล็กนี่ ใบเล็ก ใบเล็กกำลังแตกใบอยู่ ต่ำๆ นี่ เอา ลุยต่อ เอา เคลียร์ไผ่ให้จบก่อน เดี๋ยวจะได้เข้าบ้าน ไม่รู้ว่าจะได้ไปรับน้ำตาลตอนไหนเนี่ย บุญ รีบ เต็มปากเต็มคำ จัดไป จัดไป เต็มปากเต็มคำ ดึงมา บุญ ลุง ดึงข้ามมานี่ เออ นี่ ลูด ลูด ไวไว ถ้าอย่าลัดเลยดิ ลัดแล้วก็กินไม่ทันเลย กินไผ่ดู ไผ่ใบอ่อน ใบเล็กนี่ ไปเข้าไป เบนมาทางนี้ทางนี้ เอิน มา นู่นไปไปถูกทางเลย มีอะไรทางนู้นเยอะมันมีใบอะไรเด้ มาเนี่ยมา เบียนมา มา มา เออหันมาทางนี้ นั่นแหละ บน บน ไป เอิน หักลงแล้ว ลูดไปเลย เดี๋ยวหมดชุดนี้กลับบ้านได้เลย รูดรูดรูด ยอด สูงไผ่น้ำ หมดนี้แล้วเข้าบ้านได้เลย เจอนะครับผมแม่เจอกันทริปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ